สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
ข่าวแรกนะครับเราไปดูคนเมากาวกระโดดทุบรถกันครับ กล้องติดรถยนต์จับภาพได้นะฮะขณะที่รถยนต์ขับมุ่งหน้าไปประชาชื่นนะฮะติดไฟแดงอยู่ที่แยกพงเพชรนะฮะตรงไปมอเกษตรศาสตร์นะครับจอดติดไฟแดงอยู่เลนขวาสุดครับเพื่อที่จะรอเลี้ยวขวานะฮะจู่ๆมีชายคนหนึ่งครับสวมเสื้อแขนยาวสีดำครับสวมหมวกสีดำนะฮะเดินตรงมาที่รถยนต์คันดังกล่าวครับรถยนต์บีบแตรก็ไม่ยอมไปนะฮะจนเจ้าของรถเนี่ยเปิดกระจกมาถามว่าทำอะไรชายคนดังกล่าวก็ปีนขึ้นมาบนฝากระโปรงรถครับแล้วก็ใช้เท้ากระทืบมาตรงที่กระจกหน้ารถจนร้าวเลยนะครับแล้วก็ กระโดดลงมาเพื่อหลบหนีนะฮะ โดยมีตำรวจมาช่วยจับนะฮะแต่ก็จับไม่ได้นะฮะจนกระทั่งมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยนะฮะจึงจะสามารถที่จะ จับกุมเอาไว้ได้นะครับ ข่าวต่อมานะครับไปดูความมักง่ายของผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุครับกล้องติดรถยนต์นะฮะจับภาพได้นะฮะพอมาถึงที่จุดเกิดเหตุนะครับก็มีรถกระบะคันหนึ่งครับ เลี้ยวกลับรถกระทันหันครับตัดหน้ารถยนต์คันดังกล่าวครับจนทำให้รถยนต์เนี่ยเบรกไม่ทันนะครับชนเข้ากับรถกระบะทำให้เกิดความเสียหายนั่นเองครับส่วนข่าวนี้นะครับไปดูข่าวดีๆนะฮะกันบ้างครับเมื่อคุณศักดิ์สอนคำพิริยานนท์ครับรองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดพร้อมด้วยที่ปรึกษาอาวุโสของบริษัทนะครับได้แก่ดรเจริญสุขด้วงล้อมจันทร์โพเงินนะครับแล้วก็คุณสุริยาโพเงินครับรวมทั้งคุณสุดารัตน์ขำสกุลหัวหน้าฝ่ายเลขานุการประธานกรรมการบริหารเดินทางไปเป็นประธานในงานรำลึกสองร้อยห้าสิบสี่ปีวันชนะศึกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแล้วก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับโรงเรียนวัดหน้ากลางนะครับณศาลาสุธรรมภาวนา วัดหน้ากลางวรวิหารเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครครับ
วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมมาร่วมงาน รำลึกวีรกรรมครบรอบ สองร้อยห้าสิบสี่ ปีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรง กู้ชาติไทยของเรานะครับ ก็มีความรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็มาลึกถึง พระกรุณาธิคุณของท่านที่ทำให้เราได้มีแผ่นดินไทยให้ลูกหลานชาวไทยได้อยู่ในวันนี้ครับ ก็ผืนแผ่นดินนี้เป็นสิ่งที่ด้วย ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อเลือดเนื้อของ บรรพชนไทยก็ขอให้พี่น้องชาวไทยในยุคปัจจุบัน ช่วยกันหวงแหน แล้วก็ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อจะทำให้แผ่นดินนี้ ที่กว่าจะหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อของบรรพชนก็จะได้ขอให้คนไทยรักร่วมมือกันครับจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข ร่วมกันพัฒนาชาติไทยต่อไปรวมใจเป็นหนึ่งมีความสามัคคีความสามัคคีสำคัญที่สุดครับของคนในชาติ
ข่าวต่อมานะครับไปดูอุบัติเหตุนะฮะรถจักรยานยนต์นะครับเบรกไม่อยู่นะฮะชนเข้ากับที่กั้นข้างทางโดยขณะที่กำลังขับรถมาบนถนนนะฮะขึ้น ภูเขานะฮะที่ภูทับเบิกนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์ครับจู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์ที่ขับสวนมานะฮะพุ่งชนกับที่กั้นข้างทางนะฮะทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งตกข้างล่างถนนนะฮะทราบภายหลังว่าสายเบรกขาดนะฮะโชคดีที่ไม่ใช่เหวลึกนะฮะทำให้แค่แขนหักนะครับไม่งั้นอาจจะถึงชีวิตก็ได้นะครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับ รีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับ โดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที บอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับ เราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับผม ทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ